ดาวอาทิตย์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นคนที่สร้างชื่อเสียงและเกียรติคุณด้วยการงานที่ต้องผ่านการต่อสู้อย่างโชกโชน สอง เป็นคนที่ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อการผจญกับอุปสรรคศัตรู สาม เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา โดยไม่ไว้หน้าบุคคลใดทั้งสิ้น ดาวจันทร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชาตาที่มักจะพบกับอุปสรรคและศัตรูคอยรบกวนกีดกั้นขัดขวางทุกครั้งเมื่อชะตาจะบังเกิดโชคหรือประสบคุณงามความดี สอง ในสมองเต็มไปด้วยความนึกคิดสับสน มุ่งแต่จะหาประโยชน์ใส่ตน โดยไม่คำนึงถึงว่าจะถูกหรือผิด ดาวอังคารสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่ชอบฝ่าฟันอุปสรรคและศัตรู โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ยาก ทำให้ได้รับเกียรติและได้ชื่อเสียง สอง การเงินมีทางใช้จ่ายให้หมดเปลืองมาก ดาวพุธสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชะตาที่หากินด้วยความลำบาก สอง มีทางใช้จ่ายมาก ก่อให้เกิดหนี้สิน ทำให้ต้องวิตกกังวลใจอยู่ตลอดเวลา หาความเป็นตัวของตัวเองมิได้ ดาวพฤหัสสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชะตาที่มีอุปสรรคในการศึกษา สอง มักมีความคิดเห็นเขวไปในทางผิดๆ สาม ดำเนินชีวิตด้วยความไม่เป็นอิสระ ก่อให้เกิดความอึดอัดคับใจ สี่ มีความสามารถในทางปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการต้องเผชิญกับศัตรูให้ลุล่วงไปได้ ห้า หาเงินเก่งแต่เก็บไม่ค่อยจะอยู่ ดาวศุกร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชะตาที่ได้รับความยุ่งยากจากการติดต่อกับเพศตรงข้าม สอง เหตุการณ์ในครอบครัวมักไม่เป็นปกติสุข สาม มักจะมีการขัดแย้งกับคู่ครอง และมักจะได้คู่ครองที่มีก้นถุงถั่ว วุ่นวายลำบากใจในเรื่องการเงินตลอดเวลา ดาวเสาร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชะตาที่อาภัพพี่น้อง ขี้ขลาด ชอบทำลับหลังศัตรูมาก สอง ดำเนินชีวิตในทางที่ผิดๆ มีรายจ่ายมาก ก่อให้เกิดเป็นหนี้สินขึ้น ดาวราหูสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นคนที่ทำงานด้วยความอดทน รวดเร็ว และแตกหักเด็ดขาด สอง มีอำนาจสร้างตัวเองได้เป็นหลักฐาน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ